สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่คอนโดนะครับ บ้านแสนคาม เอ่อมาพักตั้งแต่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปเที่ยวระนองกัน สำหรับคลิปเที่ยวปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะผมจะมารีวิวให้ดูว่าไปกินไปเที่ยวอะไรกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ระนองเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่ระนองแล้วนะคะ ชื่อโรงแรมสุขนะคะ นี่บรรยากาศโรงแรม โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ อ่า วันนี้เราจะไปไหนกันคะเนเน่
ไป ล่องเรือหรือเปล่า
ไปที่ไหนคะ
ไปดำน้ำ
ไปเกาะสักอย่างหนึ่งเกาะอะไรที่ไหนที่นี่คือที่ไหนคะ
ระนอง
ระนอง ระนองมาบ่อยไหมมารินมาบ่อยไหม
มาบ่อย
อ่า วันนี้เราจะไปรถคันไหนคะคันนี้เลยนี่ สาวสวยนะคะ มีรถมา อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปคันนี้กันนะคะ ไปค่ะ เราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ดูสมาชิกในรถนะคะ ว่ามีใครบ้าง
ไกด์แบบรุ่นแรกๆโบนั่นปั๊บเขาก็อยากจะทำทำแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีความได้แต่ว่าเวลาหารถไฟ
ค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ระนองนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่ที่เขาจะพาไปเที่ยวนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปเกาะไหนบ้างนะคะ
โอเคครับ
วันนี้ไปเกาะไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไก่หนุ่มนะฮะวันนี้นะครับของเราโปรแกรมของเราเนี่ยในด้านท่าเรือของ บางเบนด้านนี้นะฮะจะอยู่ในเขตอุทยานบางเบนนะฮะเขาก็จะมีสามเกาะดังๆของจังหวัดระนองนะฮะวันนี้เราจะไปสามเกาะเกาะแรกก็คือจะเป็นเกาะค้างคาวนะฮะเกาะค้างคาวเสร็จนะฮะแล้วก็จะไปที่เกาะกำนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่เกาะกำเนี่ยเราไปทานอาหารทานอาหารนะฮะพักผ่อนตามหน้าหาดนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายจะไปเกาะที่สามของเราก็คือเกาะญี่ปุ่นนะฮะเขากล่าวไว้ว่าเกาะญี่ปุ่นเนี่ยระนองดั้งเดิมเนี่ยจะมีช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะก็จะมีฐานทัพญี่ปุ่นเนี่ยมาทางระนองด้านนี้จะมาทางรถไฟส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาทางเรือส่วนหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยรวมๆก็จะไปก็ของเราสามเกาะก็จะมีค้างคาวกำญี่ปุ่นครับผมยังไงก็มาเที่ยวสนับสนุนเยอะๆนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วนะครับขอบคุณครับ
นี่นะคะทีมเรา ทีมเราวันนี้นะคะ เพียบเลยค่ะวันนี้จะไปดำน้ำกันนะคะ คุณพี่เพ่นะคะ ส่วนพี่ได้อะไรก็ได้ไม่ตื่นนะคะ วันนี้ได้อะไรก็ได้ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ
นัดมีแอร์ตัวไหม
วันนี้เราจะไปกันนี่ค่ะทีมเรา พร้อมไหมคะอีเปิ้ล เฮยูพร้อมไหมคะ
พร้อม ไอคนไม่พร้อมมาอยู่โรงแรม
ตอนนี้กำลังเตรียมชุดอยู่นะคะ
เกาะค้างคาวนี่เมื่อก่อนนี้ก็คือน่าจะมีค้างคาวแม่ไก่เยอะเขากล่าวไว้นะฮะคือน่าจะมีเกี่ยวค้างคาวแม่ไก่ก็เห็นไหมฮะตัวใหญ่มันไม่อยู่ในโพรงมันจะนอนอยู่บนต้นไม้ห้อยหัวอยู่
เดี๋ยวเราจะไปเกาะค้างคาวนะคะ
ตัวนี่จะเท่าแม่ไก่เลยนะฮะก็
พี่เขาอธิบายให้ฟังว่าเราจะไปเกาะค้างคาวนะคะ
คือที่นี่เกาะนี้เนี่ยมันจะเยอะเพราะว่าตามหมู่เกาะเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับพวกต้นสนต้นไทรนะฮะพวกต้นโพต้นอะไรเนี่ยมีลูก
เรือกำลังจะออกแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะค้างคาวนะคะ มาดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีช่างกล้องส่วนตัวมาด้วยเรือลำนี้ อ่าดูนะคะ มีพี่ๆช่างกล้องถ่ายรูปให้น้องๆนะคะ อ่า สองสาวพร้อมกระโดดแล้ว มาแล้วค่ะ เราเจอปลาตัวแรกแล้วนะคะ ว่ายเข้ามาน่ารักเลยนะคะ ตอนนี้หน่วยรบกันดั้มพร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ นี่มีความเท่ระดับสิบโอ้โห นี่ไหนดูที่กันดั้มนี่ โอ้โห มาม่าและของเพื่อนนะคะ วันนี้ดู อ่าชุดมาเต็มนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูปลานีโม่นะคะ ว่าจะมีไหมนีโม่วันนี้ สามนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคลิปของได้อะไรก็ได้ แต่ได้ไม่มาก็ได้ค่ะ
ได้ไม่มาค่ะ ได้ไม่มานะคะ ได้ไม่มาก็ได้ค่ะวันนี้
ผมได้อะไรก็ได้กลับมารับหน้าที่แล้ว หลังจากไม่ได้ไปทริปเรือจากเขา รู้สึกว่าจะมีคนนินทาเยอะเหลือเกิน อ่า วันนี้มากินข้าวเย็นนะครับ เอ่อ ที่ร้านชื่อต้นหลุย ที่ระนองนะเขาว่าอร่อยมาก นี่ ได้ข่าวว่าไปเรือมีใครมานินทา ใช่ไหม
ไม่มีอะไร
เจ๊โศกพูดมา นินทาใช่ไหม
ไม่ได้นินทา สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคลิปของได้อะไรก็ได้ แต่ได้ไม่มาก็ได้ค่ะ
ได้ไม่มานะคะ
ไม่ได้นินทา ไม่ได้นินทา
คิด คิดว่าเขาจะไปที่อื่นไม่ได้ดำไม่ได้ดำ พูดพูดช้าช้าอ่ะพูดพูดมาช้าอ่า อ่า
พูดไม่ชัดแต่ไม่ได้ชัดนะได้ได้ยังไงก็ได้แต่ไม่ไม่มาก็ได้
ไม่ใช่โนรีเดียได้อะไรก็ไม่ได้
ได้อะไรก็ได้
อะไรนะ
อ้าว
ได้อะไรก็ไม่ได้ค่ะ
เออเป็นไงล่ะ โดน
แล้วก็ของเด็กก็ฉีกทำไมมัน
หมึกไข่เค็ม
กินได้ไหมแม่แม่
ฮะ
กินได้ยัง
กินเลย
ไหนชิมสิ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
โอเค
คุณบอยอร่อย
จัดไปจัดไปอย่าให้เสีย
หิวเลย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไฟเซอร์
อ่าอันนี้อะไรมาครับ
ลงน้ำปลาแม่
โอเค
โอ้จานอลังการมากอ่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้เรา มาทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับเดี๋ยวดู ล่อของหนักเลยวันนี้กะเพรา
ไข่ไหมกินไหมยังไข่
สวัสดีครับเจ๊ โอ้โห โจ๊ก ขนมจีน แล้วเที่ยงจะแดกไหวกันไหมเนี่ย
กินขนมจีนแต่เช้ามาสองวันนะคะ
อ๋อ
อร่อยอร่อย
ลูกพี่ เลือกได้ยังขนมปังอ่ะเลือกได้ยัง
ยังเลยมันช้ายังไม่ร้อน
อ๋อ อ๋อไม่ร้อน
ยังอุ่นเครื่องอยู่ ยังอุ่นเครื่องอยู่
โอเคขออนุญาต รับประทานก่อนครับ ตอนนี้เรากำลังไป ร้านอาหารชื่อฟาร์มเฮาส์นะครับที่ระนองเนี่ย เพราะว่ากินอาหารไทยมาหลายวันแล้วค่อนข้างจะเบื่อมากเลยตอนนี้เราไปกินอาหารแบบแนวฟิวชั่นฝรั่งฝรั่งบ้าง เนี่ยเจ๊เปิ้ลนะกินไม่หยุดเลยอ่ะตั้งแต่เช้า พอมาถึงยังไม่ทันบ่ายโมงเลยหิวอีกแล้ว โอ้โห ดูหุ่นดิ โอ้โหเจ๊หุ่น slender มากเลย
ตัดออกเลยนะคนตัดคลิปอะตัดออกนะอะไรที่มันไม่สมควรนะก็ต้องตัดออก
ก็เจ๊ก็พูดอะไรก็ทำไปตรงข้ามกันแล้วกันนะครับ <laughs> อ่าถึงแล้ว ร้านฟาร์มเฮาส์ เอ๊ที่กรุงเทพก็มีไม่ใช่เหรอ
ตายละ
มามาตะ
มาตะมาตะค่ะมาตะมาตะ
ถ้าถ้ามาตะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
มาตะ
เออ
เป็นมินิมอลธรรมดา
รู้สึกน้องจะพูดเยอะนะ
เออใช่
ขนาดพี่ไม่พูดนะเนี่ย
<laughs> นี่พี่ไม่พูดแล้วเหรอ
ถ้า ถ้าพี่พูดเนี่ยนะ
แต่มีอันนี้ของพี่เพชร
นี่พี่พี่ไม่พูดแล้ว
พี่คงโดนด่าแล้วล่ะ
บอกแล้วอย่าพูดเยอะ
พี่เปิ้ลพูดมากกว่าผมมากกว่าพี่อีกนะพี่เปิ้ลพูดมากกว่าพี่อีกนะ
แต่ฉันไม่ได้ไปละลานใครเธอไปเข้าไปอยู่ที่ของคนอื่นเขา
พี่พี่พูดนี่ลวนลามเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไม้ให้คนละอันตีกันเลยดีกว่า
ไม่ชอบไม้ฉันชอบมีด
เอามีด
ตัดไปเลยดีไหมล่ะตัดไปเลยดีไหมล่ะ
เฮ้ยตัดไปเดี๋ยวไม่มีใช้
จะได้จบจบกันไปเลยไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเวลาคันแล้วทำไงอ่ะ เวลาคันแล้วทำไงอ่ะพี่ ใช้ช้อนแทนใช้ใช้ช้อนแทน
เออ
อาหารอย่างแรกมาแล้วนะครับขนมปังกระเทียมขนมปังกระเทียมอะไรนะเจ๊
ผมปลากระเทียมชีส
ชีส อุ้ย
ขอแบ่งครึ่งได้ไหม
เจ๊นี่มันอ้วนนะเนี่ย ฮะ แล้วบอกเบาๆไง
มันเปลืองแบตไหมวะ
เอ้ยบอกเบาๆไง โอ้ยตายแล้ว
ซอสมะเขือเทศให้หน่อย
ซอสมะเขือเทศด้วยโอเค โอ้โห
ไหนใครบอกเบาๆวะเนี่ย
นี่ สปาเกตตี้ซอสเนื้ออ่าอันนี้อะไรอ่ะ
คาโบนาน่า
คาโบนาร่าอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอสองที่เลยเหรอ
ผมว่ามันไม่เบาแล้วนะเนี่ยเนี่ยมันจัดเต็มเหนียวไปแล้วมั้ง
กินคนเดียวพอไหม
แล้วมันจะเย็นมันจะกินกันลงวะเนี่ย
นี่ไงในในอันนี้มาม่าขอชิม
ของของป๊าป๊า กินกับพี่เปิ้ล
อีป้ามึงมึงบอกเบาๆไม่ใช่เหรอ
ก็พี่บอกสั่งมาเหอะสั่งมาเหอะ
ฉันอยากชิมด้วย
เออสั่งมาผมก็กินเนี่ย
แต่พรุ่งนี้ต้องไปกินส้มตำนะ งี้พรุ่งนี้เช้ากินอาหารเช้าเร็วๆหน่อย
นี่
มีมีเขาส่งมาให้
บอกพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปกินส้มตำนี่ข้าวยังคาปากเดี๋ยวกินไม่หมดไปถึงพรุ่งนี้แล้ว
มือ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 
ใช่บอกว่าพรุ่งนี้กินอาหารเช้าเร็วๆหน่อยไม่งั้นกลางวันจะไม่ได้กินส้มตำ
อ๋อโอเคโอเค ตอนมาบอกว่าเรากินกันเบาๆเดี๋ยวเราตอนเย็นเราไปกินปงกินปูบอกไม่หิว ไม่หิวดูดูดิ แม่งหมดอีกนะลูกพี่ยังมีคนที่
ไม่ต้อง
เสมอต้นเสมอปลายนะครับกินช้าต่อเนื่อง น้องมิกจะ
นี่เราถือว่ากินเร็วแล้วนะ
กิน จะกินถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
นี่ถือว่ากินเร็วแล้วนะ
อ่า
เออนี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ
อ่า โอ้โห
เออกินตามทันได้เนี่ย
วันวันไม่ทำอะไรอ่ะ
มีแต่คนเข้าข้าง
ด่าลูกบ่นเมียอยู่นั่นน่ะ
เออ พี่ชมลูกพี่ชม
เอ้า พี่มาด่าพี่มาด่าเมียผมได้ไงอ่ะ
ด่ามึงเนี่ย วันวันไม่พอใจก็เอะอะก็โวยวายใส่ที่บ้านแย่เนาะ
เออใช่ใช่ใช่
รถขูดหน่อยก็ด่า
ใช่ใช่
ไอ้เมียอะไร ใช่เหรอมิกะ
แต่ตอนนี้มากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้านอาหารเคียงเล บรรยากาศริมทะเล อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องนั่งฝั่งนู้นแน่เลยอ่ะสองโต๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกคุณอุ๋มสองโต๊ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเราอ่ะ โต๊ะเล็ก เราอ่ะโต๊ะเล็กไป
อ่า บรรยากาศใช้ได้ สวย
ของพี่เปิ้ลเจ็ดคนไปฝั่งนู้น เพราะว่าของบ้านเขาคงใหญ่
นั่งผิดโต๊ะอีกเจ๊ ไม่ได้ดูโต๊ะเลยนี่ก็
เป็นไงทันยักษาแก่ใจยังมึงจะเต่าเต้ยเต่าผงเต้ยยังมาเลย
จัด
ใช่แล้วคือรวมทั้งเลยนะ
แยกดิ
แยกไงเขาจะได้
สั่งเขาสั่งมาบอก
อืม
สบายใจเออ
ใช่
เพราะเรากินอย่างกับสำล้อถูกหวยอ่ะ
เห็นเขาบอกนะครับว่าโน่นฝั่งตรงข้ามนู้นแม่น้ำข้ามข้ามทะเลไปตรงนู้นเป็นพม่าแล้วอ่า ตรงนู้นก็เรียกเกาะอะไรนะพี่เอ็ม
เกาะสอง
เกาะสองอ่า
พม่า อ้าวเหรอ
พม่า
กลัว
เกาะเกาะคนเดียวเลี้ยงไม่ไหวต้องเกาะสองคนถึงจะเลี้ยงได้เกาะสอง
คนเดียวกูเกาะคนเดียวก็เหลือแล้ว
อ๋อ
ถ้าเกาะสองนี่คนไม่ตายอะ แต่เกาะถ้าเกาะสองอย่างอื่นได้สองเต้าเงี้ย
อ๋อโอเค โน่นอันนี้
มันไม่โชว์ราคา
หมูผัดเคยอะไรนะอันนี้ผักบุ้งฝอย เออดูน่ากินนะอันนี้หอยหอยอะไรนะหอยไฟไหม้ผัดขมิ้น ชื่อโคตรโหดอ่ะหอยไฟไหม้ผัดขมิ้น
เต็มหมดเลยเหรอคะ
กุ้งชุบแป้งทอดอ่าเมนูเด็กเมนูเด็ก
พอใส่แล้ว
อันนี้หอยหอยชักตีนครับกินกับนี่
คือผมจะชอบใส่แบบลองใส่ดูอะอันไหนเข้าแล้วก็ก็จะพกเป็นประจำ
น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยชักตีนนี่ของโปรดเลยของโปรดของผมเลย
ของพ่อแก้วเนี่ย
หลบหน่อยพระเอกมา
เอาเอาเอาหม้อไว้ตรงนั้นก็ได้ครับ
เต่าเต้ย
อะไร ไม่ไอหม้อหม้อร้อนๆไว้ตรงนั้น
เต่าเต้ยสุดยอดเลยครับอ่านี่ นี่ เบลเลอร์ อันนี้เมนูเต่าเต้ยสี่สีหม้อไฟนะครับสุดยอดเลย
ไม่ได้ไปเที่ยว
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ
โอเคเมื่อกี้เต่าเต้ยนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> พี่ อร่อยไหมพี่
อร่อย
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่อร่อยเท่าไหร่นะ
เหลือแต่ก้างพี่กิน
กินอยู่คนเดียวเลย
พี่กับผมคนละครึ่งตัว
คนละครึ่งตัว
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเรามากินอาหารเที่ยงเห็นเขาว่า ส้มตำที่นี่อร่อย แนะนำโดยเจ๊อโศกผมก็เลยบอกเจ๊ไปบอกว่า มาระนองมากินส้มตำกรุงเทพไม่มี แดกหรือไงเอ้ยไม่ใช่ไม่มีกินหรือไงเอาแต่ก็ลองดูครับไหนๆเจ๊เขาอยากกินก็ นี่ ส้มตำภูเขาย่าง เจ๊จิ๋มอันนี้คอหมูย่าง
จะหมดนะ
มันๆเนี่ยสำหรับเจ๊อโศกเท่านั้นดูเหมาะกับหุ่นเหมาะกับหุ่นมากคอหมูย่างนี่
มา มา
มันมาเยอะจังอะคอหมูย่างนี่ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่ ไส้ทอด อืมไส้ทอดอุ้ยโชว์แหวนเพชรแหมโชว์แหวนเพชรมารินกินทันป้าเขาไหมเนี่ย <laughs> หัวเราะหัวเราะ
วันนี้ลูกสาวคนโต
หัวเราะหัวเราะ
เอาเหรอ
แน่ใจกันนะเนี่ยว่า ว่ากินกันเนี่ยดูเลยดู
บอกแล้ว
นี่ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะของที่สั่ง
สุดลูกหูลูกตาถ่ายไม่ไหวแล้วเยอะจัดวางเต็มโต๊ะไปหมดเลย
มาก็คือถ้าคุณจะไปดักบัตรต้องไปหาเองที่
โดยเฉพาะคนไม่คนที่ไม่ได้กินข้าวเช้าไงคนที่ไม่ได้กินข้าวเช้า บอกให้หยุดสั่งแล้วยังสั่งอีกนะ แล้วเป็นไง กินไม่ทัน
ต้องถ่ายใหม่ เพราะเมื่อกี้มันยังเยอะไม่พอผมนึกว่ามันจะหมดแล้วดูดูเจ๊อโศกมือลั่นดู
เออ เจ๊อโศกแบบ
ดู
ดูหอยดอง
ดู หอยดองหอยดองมาดูเอ๊ะ ดูเจ๊บูวามไหมเปล่าเนี่ย ฮะ
ตำแตงตำแตง
แตงกวาอยู่ ต้องเอาไข่เค็มมาหน่อย
ยังกับกินแม่งทั้งกองทัพตาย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 
ก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะ ไปถึงก็แดกไม่เหลือ
ทริปนี้ยังไม่ทำอะไรเลยแดกอีกแล้วแดกอย่างเดียวอีกแล้ว ก็อีกแล้วนะครับเหมือนเดิมแก๊งนี้
สิบเก้าเหรอ
ถึงมันจะมาเยอะแค่ไหน
อันที่เฮลแลนด์ป่ะ
แต่ก็กินกันไม่เหลือดู
เออมัน อันนั้นก็ไม่นานแต่ว่า แล้วแต่คนแต่ง
หมดตามคอนเซปต์
นั่นใหญ่ยุคหนึ่ง unit นี่แม่งครึ่ง
เจเปิลอโศก กินเรียบ หลังกินข้าวเสร็จก็เรามาต่อกันที่ร้านกาแฟนะครับบาร์ล็อกคาเฟ่ พอดีมาเจอรถเต่ารถเต่าสวยเชียว นี่ ทะเบียนสวยด้วยนะหนึ่งเจ็ด นี่ ดูดีดูดีด้านหลังก็เป็นโรงแรมนะครับที่เนี่ย แต่ข้างหน้าเป็นคาเฟ่ อ่า เจ๊เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
นาฬิกาซื้อมาแล้วต้องไขลานต้องดูแล
อ่า
ซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมารักษา
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
พูดว่าอะไร
อะไรคน
ก็บอกแล้วไขลานไม่เป็นไขแล้วมันแบบเม็ดมะยมมันจะหลุดติดมือ
เมื่อกี้บอกว่าคนรวยอ่ะ
อ๋อคนรวยไงซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาดูแลรักษาไม่เหมือนคนบางคนน่ะรถแม่งก็หวง
ตกลงที่พูดนี่ด่าใคร
อะไร
ที่พูดนี่ด่าใครด่าพี่เอ็มหรือด่าใคร
ด่าพี่เอ็ม
อ๋อ แต่แม่งทำแม่งทำแม่งเหมือนด่าผมไงไม่รู้ ก็เนี่ยนะครับพอดีนั่งคุยกันตลกตลกแต่ว่าเรามีการตั้งฉายากันในแก๊งไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างผมเนี่ย ได้อะไรก็ได้ อย่างหนิงนี่
สวัสดีค่ะหนิงสตรอเบอรี่
สวัสดีครับ เอ็มขวางโลกครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้พูดให้ก็ได้ เจโซสวัสดีค่ะพบกับเจโซเจรู้โลกรู้ค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะอร่อยตลอด
เยี่ย
ต่อต่อไปก็ต้องเปิดต่อไปก็ต้องเปิดตัวกันอย่างนี้ครับสวัสดีครับผมได้อะไรก็ได้เอ้า
สวัสดีค่ะหนิงสตรอเบอรี่
สวัสดีครับ เอ็มขวางโลกครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะเจ๊เจ๊เปิ้ลอโศกค่ะเจ๊รู้โลกรู้นะคะมาพบกับเจ๊เปิ้ลอโศกเจ๊รู้โลกรู้ได้นะคะ
น้ำร้อนน่ะราดทีเดียวเลยนะมึง
ใช่เหรอไม่ใช่ตะลอนแดกเหรอเจ๊อะ
ตอนนี้ผมเดินมาจากโรงแรมนะครับมากับ มากับเมียสุดที่รัก ก็เดินเดินเล่นออกกำลังกายหน่อยเพราะว่ามันกินเยอะครับก็เลยมาดูนี่ พระราชวังรัตนรังสรรค์ อ่า จะเป็นจำลองนะครับ พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองวงเล็บจำลอง นี่ ใช่ อืม ก็สวยนะครับก็เลยเดินขึ้นมาดูหน่อย อ่า ดูแบบบ้านเป็นแบบ ไม่รู้น่าใช่ไม้สักหรือเปล่านะแต่เก่ามากอะ ดูเก่าแบบ ขลังอะออกขลังๆหน่อย ก็พอดีจะเข้าไปดูซื้อตั๋วแล้วมันมันปิดอะครับเราอยากรู้ประวัติก็เลยขอให้พี่เจ้าหน้าที่เขาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นอ่าพระราชวังจำลองนะคะซึ่งก็สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนของเดิมนะคะแต่เดิมเนี่ยพระราชวังที่สร้างเนี่ยก็คือเจ้าเมืองท่านพระยารัตนเศรษฐีหรือท่านคอซิมกองเนี่ยได้สร้างรับเสด็จรัชกาลที่ห้านะคะในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม แต่ว่าที่ตั้งเดิมจริงๆเนี่ยจะอยู่บนภูเขาด้านหลังนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเป็นศาลากลางไปแล้วนะคะตอนนั้นก็สร้างเป็นเรือนไม้ทั้งหมดแต่ว่าอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็รัชกาลที่ห้าก็เสด็จมาประทับแรมสามวันนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ พระราชวังที่สร้างเรือนไม้เนี่ย ก็ผุพังไปนะคะแล้วก็มีการสร้างใหม่ในครั้งที่สองแต่ว่าการสร้างใหม่ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการสร้างที่เป็นรูปเรือนตึกนะคะสองชั้นก็ตั้งอยู่ที่บนภูเขานิเวศคีรีลูกเดิมนะคะพอสร้างเสร็จก็ได้รับเสด็จรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะคะจากนั้นครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยเขาก็ทำการรื้อถอนแล้วก็สร้างเป็นศาลากลางไปค่ะ
อืม
เราก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ใกล้เคียงกับที่ตั้งเดิมเนี่ยมาสร้างพระราชวังจำลองให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชม หนึ่งอย่างเลยหรือว่าจุดมุ่งหมายก็คือเหมือนเป็นการปลุกฟื้นคืนประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าให้อยู่คู่กับเมืองระนองนะคะว่าในอดีตเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมีพระมหากษัตริย์เสด็จมาประทับแรมถึงสามรัชกาลนะคะก็คือรัชกาลที่ห้า หก และก็เจ็ดค่ะ
ขอบขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม
เสียดายเสียดายไม่ได้เข้ามาดู
เสียดาย ได้ครับเดี๋ยว
ตอนกลางวันข้างในก็สวยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาใหม่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับก็ประวัติตามนี้ถึงไม่เข้าไม่ได้เข้าไปดูก็เราก็รู้ประวัติก็ดูดูดูจากนี่ก็แล้วกันนะครับดูจากข้างนอกก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ประวัติอย่างที่พี่เขาบอกก็ประมาณนี้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้สร้างใหม่เก่าอยู่ข้างบน
อ่าคืออันเนี้ยเขาสร้างใหม่แต่จริงๆอ่ะอันเก่ามันผุพังไปแล้วอันนี้คือจำลองมาเป็นแบบจำลองมานะครับประมาณนี้เรากลับมาจากระยองเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเออผมผมมาถึงบ้านแล้วผมมาถึงที่ที่ที่บ้านผมแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงตอนขากลับเนี่ยคือผมไม่ได้ขับรถตรงจากระนองมาโดยตรงเลยนะผมก็จะมาแวะที่ที่หัวหินอีกคืนนึงนะครับไปนอนที่คอนโดแสนคามคืนนึงใช่ไหมครับแล้วก็สตาร์ทออกจากคอนโดเราวันนั้นเป็นวันที่สองนะครับวันที่สองประมาณบ่ายโมงให้ทายผมถึงกรุงเทพกี่โมง <laughs> ทุ่มหนึ่งโอ้ยังกับไปญี่ปุ่น หกเจ็ดชั่วโมง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเที่ยวปีใหม่ระนองก็ตามมารับชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ต่อไปคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันดีหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผมแล้วพบกับผมใหม่ได้อะไรก็ได้สวัสดีครับ